การค้นพบผึ้งหลวงหิมาลัยครั้งแรกในประเทศไทยนะครับโดยทางกรมอุทยานเนี่ยเปิดเผยว่าไปค้นพบผึ้งหลวงหิมาลัยครั้งแรกนะฮะอยู่ในบริเวณหน้าผาสูงของอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกอำเภอฝางเชียงใหม่จริงๆแล้วครับท่านผู้ชมฮะผึ้งหลวงหิมาลัยเนี่ยทางกรมอุทยานเขาไปเจอตั้งแต่ประมาณปี 2565 เมื่อ 2 ปีก่อนนะครับแต่ว่า 2 ปีที่ผ่านมานะครับอยู่ในช่วงเก็บวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อให้ชัดเจนนะฮะว่าใช่ผึ้งหลวงหิมาลัยจริงหรือไม่นะครับผึ้งหลวงหิมาลัยเนี่ยเป็นผึ้งหลวงอีกชนิดนอกเหนือจากผึ้งหลวงทั่วไปที่สามารถเจอได้ในทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ ผึ้งหลวงหิมาลัยนะครับเขาจะสร้างรังที่มีขนาดใหญ่เป็นคอนเดี่ยวนะครับลักษณะของรังเนี่ยนะฮะเขาจะแตกต่าง จากผึ้งหลวงทั่วๆไปนะครับท่านผู้ชมฮะ ก็ยังมีลักษณะอื่นๆนะฮะที่ทำให้ผึ้งหลวงหิมาลัยเนี่ยมีความต่างจากผึ้งหลวงที่เราคุ้นเคยกันนะครับโดยการค้นพบในครั้งนี้นะครับเป็นตัวชี้วัดที่มีความสำคัญมากต่อภาพรวมของความหลากหลายทางชีวภาพและทรัพยากรสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ภายในประเทศไทยนะครับที่กำลังถูกรุกรานจากการทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของผึ้งชนิดต่างๆรวมถึงผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศด้วยนะครับแต่เราก็ยังสามารถพบผึ้งหลวงหิมาลัยในประเทศไทยได้ครับทั้งนี้ครับผึ้งหลวงหิมาลัยที่พบยังเป็นผึ้งให้น้ำหวานด้วยนะครับในสกุลเขาเรียกว่าเอพิสชนิดที่ 5 ของประเทศไทยจากเดิมเนี่ยมีอยู่ 4 ชนิดนะฮะเราก็เพิ่งทราบเหมือนกัน ว่าน้ำผึ้งก็มีสกุลกับเขาด้วย
ค่ะ
นะฮะอันนี้จะเป็นน้ำผึ้งในสกุลเอพิสชนิดที่ 5 ก่อนหน้านี้ครับมีน้ำผึ้งเอพิสอยู่ 4 ชนิดคือจากผึ้งหลวงผึ้งมิ้มผึ้งม้านและผึ้งโพรงนะครับซึ่งไม่รวมผึ้งพันธุ์ที่เป็นผึ้งสายพันธุ์ต่างถิ่นครับ